20 ถึง 24 ญาณปัญจกะนิเทศ แสดงญาณ5หมวด 75 ปัญญาเครื่องรู้ยิ่งชื่อว่า ญาตัตถญาณ ญาณที่มีสภาวะรู้ ปัญญาเครื่องกำหนดรู้ชื่อว่าตีรณัตถญาณ ญาณที่มีสภาวะพิจารณา ปัญญาเครื่องละ ชื่อว่าปาริจจาคัตถญาณ ญาณที่มีสภาวะสละ ปัญญาเครื่องเจริญ ชื่อว่าเอกระสัทธญาณ ญาณที่มีสภาวะเป็นรสเดียว ปัญญาเครื่องทำให้แจ้ง ชื่อว่า ผัสสะนัตถญาณ ญาณที่มีสภาวะถูกต้องเป็นอย่างไร คือธรรมใดๆที่พระโยคาวจรรู้ยิ่งแล้ว ธรรมนั้นๆก็เป็นอันรู้แล้ว ธรรมใดๆที่พระโยคาวจรกำหนดรู้แล้ว ธรรมนั้นๆก็เป็นอันพิจารณาแล้ว ธรรมใดๆที่พระโยคาวจรละได้แล้ว ธรรมนั้นๆเป็นอันละได้แล้ว ธรรมใดๆที่พระโยคาวจรเจริญแล้ว ธรรมนั้นๆก็เป็นธรรมมีรสอันเดียว ธรรมใดๆที่พระโยคาวจรทำให้แจ้งแล้ว ธรรมนั้นๆก็เป็นอันถูกต้องแล้ว ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัดเพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาเครื่องรู้ยิ่ง ชื่อว่า ญาตัตถญาณ ปัญญาเครื่องกำหนดรู้ ชื่อว่าตีรณัตถญาณ ปัญญาเครื่องละ ชื่อว่าปริจจาคัตถญาณ ปัญญาเครื่องเจริญ ชื่อว่าเอกรสัทธญาณ ปัญญาเครื่องทำให้แจ้ง ชื่อว่าผัสสะนัตถญาณ ญาณปัญจกะนิเทศที่ 20 ถึง 24 จบ